วะกำลังจะบอกสวัสดีโลกมนุษย์กล้องก็พยักหน้าพวกมึงพยักหน้าใส่กูทำไมสวัสดีครับโลกมนุษย์ครับวันนี้เป็นวันจันทร์กลับมา routine ปกติครับก็คือประชุมงานครับเดี๋ยวต้องมีหลายอย่างต้องเช็คต้องเซ็นกินข้าวก่อนตั้งสติก่อนยังรู้สึกว่าลุมนิดหน่อยไหมมันลุมอยู่นิดนึงเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้กินยาแล้วมันก็อาจจะพอถึงเที่ยงคืนมันถึงรอบมันที่มันจะร้อนกลับขึ้นมาใช่ไหมแต่มันไม่ร้อนละมันก็ลุมเฉยๆแล้วก็ค่อยๆลดตัวเองมันลงแต่ว่านี่ตื่นมาตอนเช้าก็รู้สึกว่าอืม หึ่มๆอยู่นิดนึงแต่คิดว่าไม่น่ากินยาและไม่อยากกินยาเท่าไหร่อ่ะกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่านี่คือก๋วยเตี๋ยวเขตครับเต็งไซฮวนชื่อนี้บอกว่าเป็นหนึ่งก๋วยเตี๋ยวที่สมัยก่อนนั้นตอนเราย้ายมาบ้านนี้ก็เป็นเหมือนของดีประจำเขตเราที่แบบเวลาเตี๋ยกับแม่จะไปเจอญาติหรือว่าไปเจอใครก็จะซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไปฝากสมัยก่อนไม่ค่อยมีบะหมี่ที่เขาทำเส้นเองแล้วเป็นบะหมี่เส้นเป็นแบนหลายคนก็เลยอาจจะเรียกร้านนี้ว่าร้านบะหมี่แบนที่เด็ดก็คือเฮิบลูกชิ้นกุ้ง อืม สุดยอดอร่อยโคตร อ่ะพวกมึงอ่ะกินอะไรอีกเอาลักบี้ไหม ลักบี้อยู่ด้านนี้นะอ้ำ อืมอร่อยอร่อยมากวันนี้พี่จิ๋วไม่อยู่พี่จิ๋วไปตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วเดี๋ยวก็กลับดึกเลยพี่จิ๋วเริ่มถ่ายละครแล้วส่วนพี่จอร์จนั้นก็จัดการเคลียร์งานที่บ้านมันปลายเดือนพอดีด้วยต้องจัดการเอกสารนั่นนู่นนี่ Welcome to my normal life
พี่ตำรวจเขาทำอะไรกันก็ไม่รู้นะฮะ แต่ก็เนี่ยแหละ มันก็ไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นนะฮะ ประเทศนี้ <laughs> จะบอกไว้ข้อเสีย เห็นบอกว่ามีแต่อิดชมข้อดีเยอะเกินไป เอาข้อเสียเยอะๆ เดี๋ยวจะเอาข้อเสียมาให้ฟังเรื่อยๆ
เนี่ยมันไม่อะ
นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวของคนบ้าคีย์บอร์ดนะครับเขาเริ่มเล่นคีย์บอร์ดช่วงเดียวกับพี่จอร์จเลยแล้วทีนี้ยิ่งเล่นยิ่งลึกพอยิ่งลึกแล้วเขาลึกไปทาง artisan ซื้อของมาทำเว้ยพอทีนี้ซื้อของมาทำเจอปัญหายิบย่อยต่างๆเขาก็เลยรู้สึกว่างั้นกูขายบอร์ดไปเลยแล้วไปซื้อไอ้ pressure pot หม้อแรงดันมามุ่งตรง artisan โหเฮ้ยดูเป็น artisan ที่ passion ว่ะแล้วก็อันนี้เลยถ้ามาก็ต้องมาคู่กับขนมแบบนี้ artisan มาคู่กับขนมเป็นอะไรก็ไม่รู้มีปอลอชอบพี่ๆรับทราบขอบคุณโควิดเดลี่ Subdar7 แปดทอโอเคเขาทำ artisan แล้วเขาส่งมาให้เราครับตัว character ตัวนี้ชื่อว่าน้องน่าจะฟูกุนะไม่น่าใช่ตัว F U หอหีบหรือทอทหารวะฟูทุฟูหุฟูกุแหละ ไหนลองแกะดูซิโอ้ handcraft with love เลยนะนี่พี่จอนไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลยนะเนี่ยแต่ว่าที่รู้อ่ะคือเขาบอกว่าเป็น multi shot ก็คือค่อยๆหยอดทีละสี นี่ดูหมู <laughs> โอ้แล้วนี่สี duo shot เนี่ยอ๋อเขาก็เห็นเราชอบถ่าย duo shot มั้งอ๋อน่ารักน่ารักเลยนี่ถ้าอยู่บนแป้นก็จะประมาณนี้ เออพี่จอนว่าไอ้การที่ขอบมันดูพับแบบตั้งใจพับแบบนี้มันก็ดูเป็นเหมือนกับเราเอาผ้าห่มมาห่อหมูเหมือนกันก็ไม่ได้รู้สึกขัดตานะและคลิปก็น่ารักดี
มันเป็นหมูนุ่ม ผ้าอ้อมนะลูก
หนู
มันมีเข็มกลัดน่ะ
เออหมูผ้าอ้อมเหรอ
นุ่ง baby อ่ะ
อ๋อเป็น baby
เบบี้นุ่งผ้าอ้อมอ่ะ
เป็นแบบอ๋อเหมือนแบบเด็กแรกเกิดใช่ไหมแล้วเขาก็จะห่อ
ใช่แล้วก็ผ้าอ้อมก็จะมีเข็มกลัดรัดไว้ไง
เออ เออสีนี้น่ารักเจียวนะดูแล้วมันรู้สึกนุ่มดีนะคือปกติเนี่ยร้านเขาจะขายเป็น raffle ครับตามลูกสูตรเลยแหละตามวัฒนธรรมการเล่นกันของวงการ artisan ไปตามได้ที่ ไอ จี ครับบังกี้พี่จอร์ดอ่านผิดขออภัย raffle ทุกเดือนเขาบอกว่าเดือนหนึ่งขายประมาณสามรอบขอบคุณมากขอบคุณมากเราว่าตัว artisan ก็โอเคนะด้วยดีไซน์ด้วยแหละด้วยดีไซน์ที่มันไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบละเอียด detail มากอะ่ะมันดีไซน์จะดูเป็นชิ้นๆแล้วก็น่ารักน่ารักใช่ไหม artisan ก็เลยดูโอเคเลยแหละถ้าอย่างอื่นก็โอเคสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อาจจะยังไม่ค่อยคมมากก็ค่อยๆพัฒนาค่อยๆโตไปด้วยกันไปขอบคุณมากครับมีโอกาสจะลองเอาขึ้นบอร์ดเราดู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือพี่ฝ้าย พี่ฝ้ายเป็นแบบนักเต้น เป็นแดนเซอร์ มาอยู่นิวยอร์ก อยู่มากี่ปีแล้วครับพี่
เกือบสิบแล้ว
เกือบสิบแล้วนะ
ประมาณแปดได้มั้ง
อิสระ hang out ด้วยตลอดตอนที่มาอยู่นิวยอร์กรอบที่แล้ว นี่ก็เพิ่งได้เจอกัน
ใช
มาอ่ยู่เกือบเดือนแล้วพี่เพิ่งได้เจอกัน
เพราะว่าอิสระไปไหนมา
เออไปไปกักตัวมา <laughs> ก็วันนี้เดี๋ยวออกไปถ่ายพี่ฝ้ายเต้น ใครเอามาตั้งไว้ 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 ตั้งไว้ทำไม พี่ฝ้ายเคยเจออะไรแปลกๆใน subway ที่แปลกที่สุดอะพี่
อ๋อเคยเจอคนเดินมาขอบุหรี่แล้วก็ให้บุหรี่เขาแล้วเขาก็วิ่งไล่ตีฉันเอางง ไล่ตีกูทำไมวะ
โอ้โห
งงอ่ะแล้วแบบตลกมากคือวิ่งหนีออกจากโบกี้นี้ไปขึ้นโบกี้หนึ่งมันก็วิ่งตามเลยนะ
ให้บุหรี่แล้วยังวิ่งไล่ตี
อ๋อนางจะเอาทั้งซองจะได้ตัวเดียว
อ๋อ
นางโกรธ
ตอนนั้นโกรธโอ้ตาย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 
เอออันนี้ก็แปลกก็มีหลายแปลก
ตายตาย นี่ครับชีวิต New Yorker ต้องทำ New Yorker ต้องทำ
อือหือนมมาแข็งๆเลยอย่าไปแก้วพี่จิ๋วอย่าไปเฮ้อ พี่จิ๋วไม่อยู่แต่ก็ยังคงมีแก้วพี่จิ๋วเท่านั้นหกหกโอ้โหหกบาท อ่าได้กินกาแฟแล้วเว้ยปอง โอ้สะใจอร่อยทุกวันไม่มีเบื่อเลยเว้ย
เดินหา location ถ่ายทำกับพี่ฝ้ายอยู่ เฮ้ย ได้ว่ะพี่ตรงเนี้ย
ได้ยัง
ได้ผมว่าได้ นี่ครับ ได้ละได้ละได้ location ละ
อ๋อใช่นี่แหละที่ฉันหา
อะไรนะ
ตรงนี้แหละที่ฉันหาอยู่
ตรงนี้ที่หาอยู่นะ
เออ
นี่แหละแถวนี้แหละ
ถ่ายเต้นก่อนแล้วค่อยไปเก็บอย่างอื่นทีหลัง
มาดูครับ ใต้สะพาน แม่งเท่ชิบหายผมเด็กสเก็ต เต้นโดนแซวแน่เลยพี่
ต้องได้อะไรกลับบ้าน
ดูดีนะ
นั่นครัว
เออ มุมนี้ดูดีมากเลย
มารอมันนี้
ย่านนี้แม่งเอาอ่ะ อยู่ Lower East นะครับ Lower East Side Manhattan เฮ้ยพี่อันนี้ใช้ได้ว่ะพี่ ผมชอบมันเนี่ย
สองคน
กินข้าวเสร็จขึ้นมาประชุม แล้วก็เข้า Discord เสร็จแล้วก็ยกไมค์ขึ้น ทีนี้ก็จะเหมือนยืนประชุม เหมือนยืนแถลงการอะไรสักอย่างอยู่ ซึ่งด้วยความที่เราประชุมอย่างเดียวเนาะพี่จอนไม่ได้นั่งโต๊ะทำงานและไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ทำกราฟิกอะไรสักเท่าไหร่แล้ว ฉะนั้นเวลาเราประชุมเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะพยายามบังคับตัวเองให้ยืนประชุมได้ ซึ่งพี่จอนว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะ ถึงแม้ว่าจบวันมันจะเมื่อยขาสักนิดหน่อยแต่ว่าก็รู้สึกดีกว่านั่ง แล้วเราก็ได้เคลียร์ posture หรือว่าท่าทางการยืนต่างๆของเราให้มันโอเคด้วย <laughs> นั่นเองเราประชุมแล้วนะ
ตอนแรกนึกว่าจะหนาว
จบแล้ววันนี้เป็นไงพี่
ดีค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะหนาว แต่ว่าไม่หนาวเลย
มือผมเย็นเชียบเลยนะ แต่แบบ
แต่ร่างกายอบอุ่นมาก
ร่างกายอบอุ่นจนน้ำมูกไหลอ่ะ
เออ
เออ
<laughs>
โอ้แต่
ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ
ใช่บรรยากาศตรงนี้มันมันมันเท่มากเลยนะ มันเท่มากใช่ใช่ใช่
เด็กๆเล่นสเก็ตกันเต็มเลยใช่ไหมเออ
ไปเดี๋ยวเราก็จอรี
เออ เรารีบดีกว่า
ไป
เพราะว่ามันจะมืดละ
ใช่ใช่ใช่เสียดายอ่ะอยากเอาอยากเอาคลิปเต้นลงมากแต่เพลงมันติดลิขสิทธิ์นะ
ลงแบบนี้นิดหน่อยๆไง
เออนิดนิดหน่อยหน่อยๆแบบปั๊บแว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 บพอ
<laughs> ตัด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 
Sexy motherfucker, you the baddest.
แม่ครับ แม่ครับ พี่จอร์ดออกไปข้างนอก พี่จอร์ดต้องออกไปซื้อของข้างนอก ฉะนั้นพี่จอร์ดกินข้าวข้างนอกเลย เลี้ยงข้าวพี่จุ้ย พี่จุ้ยอุตส่าห์พาไปซื้อของ โอเค และนี่คือเรื่องน่ายินดีครับ เราจะมาร่วมกันยินดีโหไม่รู้จะ สาธยายว่ายังไงดี แต่ว่าขอให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ช่วยกันนะครับ ปรบมือฮึบรถคันใหม่ของพี่จุ้ยอย่างเป็นทางการ <laughs> และนี่คือเหตุผลที่เขามารับเราไปซื้อของ
เฮ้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  เฮ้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 
โอ้ยเฮ้ย
แต่สามวันเนี่ยเหมือนไม่หันสงครามมา
โอ้โห มุมนี้สวยนะเนี่ยพี่จอชอบกระสันตรงนี้หนาๆเนี่ย
มันลึกอะมันซ้อนร่องลึกอะ
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้มันลึกดีอ่ะ
นี่เลย หน้าหลังเลยเหมือนกันคล้ายๆกัน
ยินดีด้วยกับหนี้ของคุณนะครับพี่จุ้ยนี่นี่นี่ดูดู
นี่ของคุณ ชอบมากเลยช่วงเนี้ยจริงชอบมากสุดคือตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
แม่งแอบอยู่ข้างล่าง
ใช่มันคือมันมีมิติอ่ะ
อืม
มันมีมิติรถคันนี้มันโคตรจุ้ยเลยอ่ะทรงมันแบบจุ้ยมาก
เสียอย่างเดียวคือจอดนอกบ้านนะฮะโดนไล่ไปจอดนอกบ้านก็จะสภาพอย่างนี้แหละ
อ๋อ อันนี้นี่คือเปลี่ยนเมื่อไหร่ครับล้อ
เอาแก้วเอาแก้วเหรอ ให้เริ่มผ่อนเดือนแรกก่อนให้เริ่มจ่ายเดือนแรกก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยคิด
ก็คือเอาเอาเอาให้เต็มรอบยางก่อนเอายางนี้ให้คุ้มก่อน
เอายางให้คุ้มก่อน
ไหนไหนมันมันมันเปิดมาเป็นยังไงสิฮะ อ๋อ
ประตูเนี่ยมันเซ็ตได้ตีดครั้งหนึ่งอ่ะเปิดกี่ประตูจุ้ยก็ใช้คนเดียวไงก็เลยตีดแล้วเปิดแค่ประตูคนขับแล้วก็
เปิดสามประตูครึ่งได้ไหมเปิดทุกประตูยกเว้นคนขับได้ไหม
ไม่ได้ไม่มี
เฮ้ยฟังก์ชันไม่ครบ
ไม่ครบไม่ครบ
ใครเขาจะใช้วะนะ
มันก็ใครจะใช้กันใช่
เบาะไฟฟ้าเหรอ
อ่าไม่ไม่อัตโนมือข้อเสียอย่างเดียวของคันนี้
เบาะอัตโนมือ อ๋อบัคคันเดียวของคันนี้คืออัตโนมือ
อัตโนมือ
โอ้เฮ้ยเหมือนเขาจะเน้นสันนะสวยดีนะไปเดี๋ยวเราจะไปอีเกียกันนะครับพอดีว่าเดี๋ยวต้องไปซื้อของมาเพื่อที่จะเตรียมถ่ายงานลูกค้าแล้วเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพี่จอยก็งงตัวเองเว้ยว่าเฮ้ยทำไมกูอยากออกไปอีเกียจังเลยแต่ว่ากูแม่งไม่ได้ไปสุดท้ายไปตะลอนกับพี่จิ๋วพี่ต้นกล้าคือจริงๆแล้วพี่จอยแม่งต้องออกไปอีเกียแต่ลืมแป๊บหนึ่งพี่จอยเอาหน้ากาก โจทย์วาดแลกกันสัตว์ประจำวันนี้นะครับได้แก่ Baby Boomer ซึ่งพี่จอยก็จะวาดระหว่างทางที่พี่จอยนั่งรถพี่จุยไปเพราะว่าพี่จอยเอา iPad มาด้วยไป let's go โอ้ยหอมจัง
นะครับ มาที่โอคูลัส
หนาวมากเลยค่ะ
พี่ พี่ปวดเยี่ยว <laughs> พี่พี่ผมปวดเยี่ยวครับเลยต้องมาหา
ใช่ค่ะ พี่ต้องแวะค่ะ แหม มึงไม่ปวดเหรอ
ไม่ได้ปวดมากพี่คือไหนๆมาเจอกันแล้วอ่ะเราถ่ายเสร็จแล้วเพลงหนึ่งนะก็เลยอยากต่อเพลงสองหาที่เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็จะหาที่ถ่ายเพลงสองต่อ
ถึงแล้วครับนี่ครับรูปวาดพี่จอร์จเป็นแบบนี้เราใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงเพิ่งเคยวาดรูปในรถไปครั้งแรกก็จะอ้วกเหมือนกันโอ้เชื่อแต่ก็นี่แหละนี่คือถ้าเกิดพูดถึงบูมเมอร์แรงก็จะต้องนึกถึงกายจาก Street Fighter หรือว่าเด็ก เก้าสิบ แบบพี่จอร์จเรียกมันว่ากิวบุ้มแรงบุ้มแรง <laughs> นั่นแหละเอ๊ะไปหาซื้อของมาถ่ายงานลูกค้าก่อนนะสุดยอดเลยรถนั่งสบายมากเลยนะหอมรถใหม่ด้วยแล้วก็สัมผัสดีนะ
ใช่ไหม ของรถใหม่ ยนตกรรมที่ดี
ชอบชอบชอบ
ชอบชอบนะชอบนะอันนี้ผมชอบนะ
อันนี้ผมชอบนะ ผมชอบนะนั่งมาแล้วเครื่องเสียงดีนะ
นะเขาให้โบสมาด้วยนะเดี๋ยวจำอย่างนี้เลยนี่แหละอานี่ที่เขาแบบล่อซื้อเก่งอ่ะ เรียบร้อย
สรุปครับแผนล่ม หาที่ถ่ายดีๆไม่ได้นะ
ไม่ได้
เออก็
ไม่งั้นต้องไป Times Square อีกแล้ว ซึ่งถ่ายไปแล้วเนาะ
ใช่แล้วมันไม่เข้ากับ mood เนาะเออ
ใช่ มันไม่เข้ากับ mood
ไม่เข้ากับ mood เพลงที่พี่ฝ้ายเขาอยากได้ก็วันนี้ก็เดี๋ยวคงแบบหาอะไรกินพี่ฝ้ายหิวด้วย
ข้าวดีกว่า แล้วก็เบรกก่อนแล้วแล้วมาถ่ายวันพรุ่งนี้
เออ ใช่ใช่หาโลด้วยแหละ
เรื่องหาโลสำคัญ
โลมันเยอะนะแต่มันต้องดู mood เพลงอะเนาะใช่
ว่าเพลงมันเข้ากับตรงไหนอะไรยังไงอย่างเมื่อกี้ที่เราไปมันก็แบบ
ใช่ใช่
street มากเลยดิบมากเลยใช่ไหม
street มากเลยนะพี่ใช่ดิบอะเมื่อกี้มันดิบมาก
ถ้าจะมาแบบว่าน่ารักน่ารักสาวๆก็ไม่ไหวอะไรอย่างงี้เออต้องหา
ใช่ใช่ อ่ะเดี๋ยวคงได้ดูอีกเรื่อยๆครับอิสระกับพี่ฝ้ายอยู่ด้วยกันประจำทำไรอ่ะ
ฮะ
ทำไรอ่ะ
ซื้อข้าวหลามหนองมน
ซื้อมาสักกี่บ้องเนี่ยแปดบ้อง
มึงบอกกูทีว่ารถเราอยู่ซอยนี้ถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้ว
แม่งเอ้ยไม่มีรถไม่มีถุงจะไปแดกข้าวหิวข้าวจะตายห่าแต่ว่าแบกบ้องไปไม่ไหวจริงๆโอ้
อ๋อ จริงๆเรายอมจ่ายยี่สิบเก้าบาทเพื่อถุงก็ได้นะ
กูลืมเออแล้วก็คิดว่าเออรถไม่ไกลว่ะ
ก็ไม่ค่อยไกล
อุ้ยไฟมันเป็นแบบกระพริบกระพริบอ่ะ
ใช่ดิ
ไฟชัวร์โว้วอ๋ออ๋อไม่โดนรถมึงใช่ไหม
ไม่โดนไม่โดน
โอ้แต่โดนเขาตี โดนส้นตีนกูเต็มๆเลย
แล้วไปซัดทำไม
ใช่ไหมเมื่อกี้มันไหลไหลลงข้างตีนนี่เต็มๆเลย แทงลงมาเลย
นิดเดียวเดี๋ยวก็หายมันแค่แบบเจ็บจี๊ดอ่ะเหมือนโดนเจาะยางอ่ะ
อ๋อเจ็บเจ็บจริง
เจ็บจี๊ดอ่ะ
เจ็บจริงเจ็บจริงไปกินอะไรอยากกินอะไรจุ้ย
คิดอยู่
หาอะไรกินดีกว่า
ได้
นี่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือน้องหนิงนะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นรุ่นน้องพี่ฝ้ายใช่เป็นลูกสาวพี่ฝ้าย
ลูกสาว
So today we're gonna try a whole bunch of stuff.
เป็นรุ่นน้อง เป็นรุ่นน้องอิสระด้วย รุ่นน้องจุฬาอักษรจุฬา
อือฮึ
ใช่อักษรจุฬา
นะครับ นี่พี่ฝ้ายพามากิน พี่ฝ้ายบอกหิวมาก กินอาหารอิตาเลียนนะฮะ
แล้วคือพี่ฝ้ายก็คือ busy มากกับการคนอาหาร
โหนี่ดูน่ากินมาก และอันนี้ครับ อันนี้ครับ
สี
อันนี้ว้าย
นี่ so big.
ใช่
It's like fried um it's called veal, but it's like fried chicken.
Oh, it's real.
Yeah, it's veal.
Oh
Yeah.
แปลด้วยครับ แปลด้วยครับ คนฟังไม่รู้เรื่อง
คืออะไรคะ
เนื้อลูกวัวปะคะ ใช่ปะคะ หรืออะไร
I don't know. It's, it's not chicken, right?
Real, right?
It looks like
You thought it's a veal, it's not a chicken. Veal is เป็นเนื้อลูกวัวค่ะน้องนึกว่าเป็นน้อง
no, no, no. Yeah, but it looks good, so I want to try.
Yeah, it's it's good, it's
Yeah.
อันนี้ก็ดูน่ากินเนี่ย
good, yeah.
อันนี้
อือหืออันนี้ก็จะเป็น cold cut กับชีสมาด้วยกัน คืออิตาเลียนเขาจะชอบกินอะไรอย่างนี้เวลาเวลาแบบ
ได้ละ
ก่อนเราจะกิน main อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
โอ้ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผม
อืม นี่ก็จะมีอาร์ติโชก มีผัก แล้วก็มีมะเขือเทศอ่ะดูดูแบบ healthy
เอื้อมเอื้อมสุดแขนเลย ใช่ เอื้อมสุดแขนเลย
ดูแบบ healthy healthy นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
อ่า น้องหนิงค่ะเอาชีสไปด้วยเอาชีสไปด้วย
ขอบคุณครับ
เลยอ่ะ เคยไป
จอร์จต้องดูคำนี้
วัน
จอร์จจอร์จต้องเรียกจอร์จครับ คือแบบจอร์จมันชอบอาหารอิตาลีมากเวลากินอาหารอิตาลีแล้วนึกถึงจอร์จตลอดนะ
อืม อืม
ไปซัดไป
ไป
อืม อืม
อร่อยใช่ไหม
อืม ไหน
โอ้ชีสมันดี ชีสดีมาก
อืม Look what we got here.
มา แล้ว
This look good. It's ravioli, it's bolognese. And what is this? And who is this? อิสระ
โอ้
It's my daughter.
คน สวยค่ะ
Oh, you look so pretty today.
ดูดีจัง ดูดีมากเลยครับ มีโรยพาร์เมซานด้วย
และนี่คือการพาพี่จุ้ยมานั่งแดกผักครับซิสเลอร์นี่เป็นอีกหนึ่งร้านที่แบบว่าโอ้ยเราในช่วงมหาลัยนี่คือผูกพันนะ เพราะว่ามันแบบร้อยกว่าบาท แล้วเราก็อัดแต่สลัด เออ เอาซุปไปสักสี่ห้าถ้วย สลัดอีกสักหกเจ็ดถ้วย เอาเส้นมาเอาไข่ ไอเนี่ยไข่นกกระทา เอออัดแม่งเป็นสิบสิบฟองอ่ะ เอาแม่งให้อิ่มให้คุ้มอ่ะ
อัดจนคอเลสเตอรอลขึ้นอ่ะ
เออ ก็ถือว่าเป็นแบบร้านที่เราโตมา ฉะนั้นก็พามากิน แล้วกูสั่งซะสาวเลยนะ แตงโมปั่น ถ้าใครทันกินรุ่นประมาณสักสิบปีที่แล้วอ่ะ เบคอนบิดมันจะไม่เหมือนอย่างนี้ พูดตรงๆมันคืออีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะ แล้วมันจะแบบติดมันหน่อยอ่ะ มันจะไม่แข็งแบบเนี้ยอันนั้นโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ โบกเบคอนบิดใส่ซุปแบบว่าอลังการ พี่จอยคุยกับพี่จุ้ยแล้วสรุปออกมาเหมือนกันก็คือใจความหลักอ่ะไม่ใช่จานเนื้อที่สั่ง จานเนื้อที่สั่งนี่บางครั้งนี่คือ automatic ห่อกลับบ้าน เอาไปกินที่บ้าน นั่งกินสลัดบาร์ก็ถือว่าฟินก็ mission complete ครับวันนี้ซื้อของแล้วแล้วก็รอถ่ายงาน อยากให้ stay tuned เลยสำหรับงานนี้เพราะว่ามันต้องยิ่งใหญ่อลังการอ่ะ มันต้องว้าวอะต้องว้าวแน่นอนอ่ะ แล้วก็จะเกิดคำถามว่าได้นานสักเท่าไหร่เชียว
ห้า หนึ่ง อาหารของคุณอยู่ถาดที่สอง เมื่อได้อาหารครบแล้ว ช่วยกดปุ่มยืนยันบนหน้าจอด้วยค่ะ ทานอาหารให้อร่อยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ
เอ้ยอย่างชอบเลยว่ะเดี๋ยวนี้มีน้องมาเสิร์ฟด้วย เฮ้ยจะไปกินข้าวก่อนแล้วครับ See you tomorrow นะจ๊ะ บ๊ายบาย